กราบสวัสดีสมาชิกทุกๆท่านด้วยกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมารีวิววิธีการเติมลมยางนะครับของเจ้ายางเรเดียนนะครับก็ยางนี้เพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้เลยนะครับแล้วหลังจากเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีอาการเติมลมไม่เข้าผมจะใช้เป็นถังลมถังใหญ่นะครับเพื่อเป็นการทดสอบให้ดูก่อนว่าจะเข้าหรือไม่เข้าเอาโอเคเติมเข้าไปเลย พอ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 ก่อนพอก่อน นี่ คือถังลมมันใหญ่นะใหญ่พอตัวนะแต่มันเติมไม่เข้า เอ่อเนื่องจากลมมันออกทางด้านข้างนะครับของขอบขอบยางนะครับทุกคนอาจจะเคยเห็นคลิปใช่ไหมครับที่ว่าฝรั่งเขาเอาพวกน้ำมันเออเทใส่เป็นยางแล้วจุดไฟครับพอมันระเบิดมันก็บุ๊บออกมานะครับแต่ทีนี้เราไม่มีสิครับอ่ะโอเคสำหรับใครที่ไม่มีนะครับหรือว่าใครไม่กล้าเสี่ยงนะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำยังไงให้ยางขึ้นขอบนะเบื้องต้นเลยนะครับ อันนี้ใครหลายๆคนอาจจะไม่รู้มาก่อนนะครับจุกยางของท่านนะที่ติดรถอยู่นะครับมันจะมีลักษณะนี้นะครับ บางรุ่นก็จะไม่มีเป็นฝาครอบธรรมดาแต่รุ่นนี้มีจุกไขสอนนะครับอันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับทำยังไงครับทุกคนใช้จุกไขสอนนะครับหมุนออกจิ้มไปที่ตรงนี้นะครับแล้วก็หมุนออกนะมันจะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวคนคอยดูว่ามันจะออกยังไงนะครับตรงนี้มันไขนะครับทุกคนพอไขปุ๊บตัวนี้สอดก็จะออกมาด้วยอ่าโอเคมันจะเป็นไงเดี๋ยวไปชมกันครับไปเลย ผมจะใช้ท่อลมธรรมดาที่ไม่มีหัวเติมนะครับอัดที่รูนี้ก็คือรูจุบลมทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าเฮียแล้วเมื่อกี้มันก็เติมมันตรงนี้นี่หว่าทำไมมันไม่ขึ้นแล้วทำไมทำอย่างนี้แล้วมันขึ้นอันนี้ผมขออนุญาตอธิบายขยายความนะครับ ถ้าหากว่าเราถอดเขาเรียกว่าอะไรไอ้เมื่อกี้สอนถอดสอนมันออกปุ๊บใช่ไหมครับแล้วเราใช้ลมเป่าไปตรงนี้เลยเต็มๆเลย มันเข้าไปได้เยอะกว่าที่มีสอนกั้นนะครับอ่าโอเคก็แค่ลมเข้ามากกว่าเดิมแค่นั้นแหละครับแล้วเข้าเร็วขึ้นกว่าเดิมก็ทำให้ตัวยางขยายทุบขึ้นมาเลยเท่านี้เองครับ ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตไปรีวิวนะครับถ้าเกิดว่ายางขึ้นขอบแล้วเนี่ยก็คือจบเลยสามารถใส่สอนเติมได้ปกติเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเปิดลมนะครับแล้วก็อัดลมเข้าไปเลย นี่ครับลมปกตินะลมปกตินะครับเหมือนกันโอเคมาดูครับสามสองหนึ่ง แล้วก็ปล่อยครับ พอมันเข้าปุ๊บก็ปล่อยถ้าเราไม่ทำวิธีนี้นะครับมันจะไม่ขึ้นนะครับอันนี้วิธีนี้ร้านยางนิยมใช้กันนะครับร้านยางที่บ้านเราจะไม่มาจุดไฟให้เราเห็นนะ เขาจะใช้วิธีนี้ผมก็แอบมองเขาดูไอ้ผมก็แอบดูเข้ามาครับ ตอนนี้ผมก็จะต้องใส่สอนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับทุกคนคือพอยางมันขึ้นขอบเนี่ยคุณเติมยังไงก็ขึ้นนะครับจะเอาสูบจักรยานมาเป่าก็ขึ้นนะแต่ทีนี้ตอนที่มันยังไม่ขึ้นขอบไม่ว่าคุณจะเอาลมไปเติมยังไงลมแรงแค่ไหนถังใหญ่แค่ไหนก็ไม่ขึ้นเพราะมันติดสอนตัวนี้ครับทุกคนมันเข้าไปได้ไม่เต็มที่ แค่สาเหตุของมันคือเข้าได้ไม่เต็มที่ตอนนี้ผมใส่ สอนเข้าไปนะทุกคนเห็นไหมครับนี่นะสอนมันเป็นลักษณะนี้ทุกคนนะก็ใส่เข้าไปปุ๊บ ฝาจุบลมนะครับของคนที่มีที่ติดที่รถนะครับถ้าหากว่าใครไม่เป็นอย่างนี้นะเป็นฝาครอบธรรมดาไปหาซื้อตามร้านหลายทั่วๆไปรู้สึกจะห้าบาทเรื่องไงนะตัวนี้ครับขายไปเลยมีประโยชน์นะครับทุกคนโอเคอันนี้แน่นแล้วพอแน่นปุ๊บก็เติมลมแบบปกติเมื่อกี้ที่เราเติมไม่เข้านะครับเส้นนี้ไม่ได้ทำอะไรนะเหมือนเดิมนะลมก็แรงเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดไม่เชื่อเดี๋ยวเราไปเติมดูกัน เห็นไหมครับทุกคน ง่ายๆครับทุกคน ง่ายๆเลย เป็นวิธีที่ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้นะครับ ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ โอเค ทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับ มันดีหรือไม่ดียังไงก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง DIY By ช่างนพด้วยกันนะครับสำหรับในคลิปนี้คงก็ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนพบกันใหม่ดีพี่หน้า สวัสดีครับ